สวัสดีครับอยู่ผม Femboy Rzy นั่นเองนะครับ วันนี้ผมก็ กลับมาแล้วนะครับ กับเกม One Punch Man The Strongest Man นะครับผม หลังจากที่ผมเลิกไปประมาณ หลายเดือนป่ะครับ น่าจะ สอง เดือน สาม เดือนได้หรือเปล่านะครับ ที่ช่องผมหายไปก็คือผมเลิกเล่นนะครับผมแล้วก็ อ่ะก็เลิกเล่นนะครับ ก็เลยเลิกทำช่องไปด้วย แล้วก็ปล่อยช่องทิ้งไปนะครับผมวันนี้ผมกลับมาแล้วนะครับ เรากลับมาครั้งยิ่งใหญ่พร้อมกับ ไอ ดี Nobody X นั่นเองนะครับผม ก็อย่างแรกเลยที่ผมกลับมา Nobody X นะครับ ก็คือ จะว่าไงดี ผมก็มาทำคอนเทนต์แนว Guild War นะครับผมแนว Guild War นี่นะครับ ผมมาทำในแนว Guild War นะครับ ก็ ถามว่าผมทำคอนเทนต์อะไรบ้างใน D Nobody X ก็มีแค่ Guild War เท่านั้นนะครับผม บอกก่อนนะครับว่าผมไม่ได้ทำคอนเทนต์ซ้ำกับพี่นัตตี้นะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับว่าคนอื่นจะคิดว่าเออผมมาทำเนี่ยแย่งคอนเทนต์พี่นัตตี้หรือเปล่าไม่นะครับไม่แย่งนะเพราะว่าผมทำ ใน Guild War เท่านั้นไม่รีวิวใดๆทั้งสิ้นนะครับผมอยากรีวิวดูช่องที่พี่นัตตี้แฟชชี่แฟตได้เลยนะครับ ก็ แล้วถามว่าทำไมผมถึงมา Nobody X นะครับก็เพราะว่าพี่ผมเนี่ยได้เอ่อชวนนะครับว่าเออสนใจกลับมาเล่นไหมกลับมาทำคลิปไหมก็จะให้กลับมาทำตัว Nobody X ซึ่งพี่ผมคือคนไหนคือใคร และมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับ Nobody X อันนี้ผมขอไม่พูดใดๆทั้งสิ้นขอไม่กล่าวถึง ไม่บอกนะครับผม ก็ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็มาประกาศอย่างนี้นะครับก็ผมก็เลยเริ่มลงคลิปของ Nobody X ก็ประมาณช่วงที่มี Guild War นะครับผม และก็ เอ่อถามว่าผมจะลงแค่ Nobody ไหมก็อาจจะลง บอจูด้วยหรือเปล่า อาจจะลงนะครับก็ใครอยากให้ผมลงบอจูก็บอกได้นะ ก็ โอเคก็คงมีแค่นี้แหละมั้งนะครับผมก็เลิกไปนานเลยนะครับก็เพิ่งกลับมาเล่นนะเห็นว่ามีตัวใหม่เพียบเลยใช่ไหม มีเจนอสเข้ามาใหม่ใช่ป่ะที่ผมเลิกไปอะเฮลไฟผมรีวิวไปแล้วหรือเปล่า ไม่รู้นะครับเฮลไฟเหมือนจะไม่ได้รีวิวหรือเปล่า มีเจนอสเฮลไฟใช่ไหมเฮ้ยเฮลไฟผมรีวิวไปแล้วดิเออ แล้วก็มีเจนอสนะครับที่เพิ่มมาใหม่นะครับของ Nobody X นะ ก็ เราติดตามชมนะครับเราติดตามชมคลิปคลิปแรกเลยนะครับอันนี้เป็นคลิปเปิดเผยตัวเฉยๆนะครับเปิดเผยตัวตนนะ จริงๆ Nobody X เนี่ยผมก็เพิ่งได้เข้านะครับผม ก็โอเคนะครับใครที่อยากรีวิวช่องพี่นัตตี้เท่านั้นนะครับช่องผมแค่ทำ Guild War เฉยๆนะครับไม่มีการรีวิวใดๆทั้งสิ้นนะครับ